ว้าว คุณทีทำอะไรคะ
ว่าตอนนี้จะจะเตรียมหอมกระเทียมเจียวนะครับนี่ครับ
แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรคะเนี่ย
เมนูยำหมี่เหลืองนะครับ
อืมอร่อยไหมคะ
นี่ต้องอร่อยอยู่แล้วครับ
คุณคุณใส่ใจหรือเปล่า
ใส่ใจใส่ชูรสด้วย
แล้วคนนั้นใส่อะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยชูนิ้วกลางว่ะคบไม่ได้นะคะคนแบบนี้
ใส่ คบไม่ได้ใช่ไหมอ่า
<laughs> ใช่ไหมคะคุณอารมณ์
ใช่ น้องอึ่ง
อุ้ย
อุ้ยคนแบบนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมพูดแบบนี้วะสองคนเนี้ย
ฉันยังไม่ได้พูดเลย
น้องอึ่งดูซิกระเทียมเจียวหอมมากเลย ค่อยๆเจียวไปใช่ไหม
ได้ได้ได้กลิ่นไหมคะ
นี่ ได้กลิ่นหอมมาก
ฉันถามคนใช่ไหม
อ๋ออ๋อ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรฉันให้อภัยค่ะ
อ่า
ฉันให้อภัยเธอนะ
แต่เราไม่ให้อภัย
อุ้ย
ฉันไม่ให้อภัยครับ
คนนี้สวยจังเลยเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุยกับใครคะ
คนนี้สวยมากเลยนะคะนี่ยิ้มฟันให้ดูหน่อยค่ะ
สวยมากดีมาก
มีขี้ตานะคะเนี่ย จริง
เหี้ยเลย กูนี่
ไม่ใช่
อ้าว
อย่างวะ
จริงใจเนี่ยจริงใจ
นี่จะไหน
จริงใจ เนี่ยเธอสวยเธอใส่สิ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยขนาดจริงใจมากเนี่ยอุตส่าห์เอาออกให้
ดีใจ
เออ
เนาะ
เนาะ
จากข้า
อุ้ยเธอก็จะเหลืองแล้วเนี่ย ดูแล้วหอมสวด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 เลย นี่ พอหรือยัง
ใกล้ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ
น่าจะไหม้แล้วนะ
ยังไม่ไหม้
นี่นะครับนี่
วันนี้เทียมกระเทียมเจียวราดลงไปนะคะ
น้ำมันเยอะมากเลยนะครับคน ใครอยากผอมนี่มากินอันนี้เลย
นั่นแหละความบอก
อันนี้สีหน้า
ก็พี่
แม่ครัว
อ่าคั่วพริกคั่วพริกต่อคั่วพริกใส่น้ำมันใช่ไหม
อืม
ใช่
คุณกำลังทำอะไรคะคุณอารมณ์
อันนี้เราก็จะมาผสม อันนี้เผ็ดน้อยเนาะพริกอันนี้
ร้อนหรือยัง น้องก็ไม่ร้อนเราก็ใส่แล้ว
นี่ร้อนแล้วนี่ไงนี่ไง
รอแล้วรอแล้ว
สองช้อนก็ได้เอานี้พอแล้วมั้งเผ็ดมาก
ก็พอก็พอแล้ว
นี่ อันนี้เป็นพริกน้ำมันนะ เป็นพริกน้ำมันนี่